สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาฮูลาฮูปกันนะคะ ก่อนอื่นก็จะแนะนำก่อนอื่นก็จะแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ คนนี้ชื่อว่า ปาค่ะ ส่วนคนนู้นชื่อว่าแอม อันนี้งาม อันนั้นชมพู่ ส่วนคนสุดท้าย ก็คือ ฟิล์มค่ะ ดิฉันชื่อกุ๊กไก่ค่ะ
ดอกคูณดอกไม้ของไทย ประดู่ไงดอกไม้พม่า ลำดวนของกัมพูชา ดอกจำปาดอกไม้ของลาว สิงคโปร์แวนดากล้วยไม้ บรูไนซิมปอสานชวา มาเลเซียคือดอกชบา กล้วยไม้ราตรีอินโดนีเซีย ดอกบัวดอกไม้เวียดนาม พุดแก้วงามดอกไม้ฟิลิปปินส์ ดอกไม้ที่คุณได้ยิน รวมแผ่นดินดอกไม้อาเซ
สำหรับวันีนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ
ยน
สวัสดีค่ะ